สวัสดีค่ะ เพจเครื่องปั้มนมมือสองและอุปกรณ์ปั้มนมมือสองนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวรุ่นนี้เลยค่ะ Pumpiness เรามาดูในชุดก่อนนะคะว่าอุปกรณ์เขามีอะไรบ้างเนาะคะ อันดับแรกคือตัวเครื่องเลยค่ะ มีขวด สายชาร์จนะคะ สายปั๊ม ชุดกรวยจะมีให้ 3 ขนาดนะคะ นี่เป็นข้อต่ออุปกรณ์ นะคะ พร้อมกับใบประกันนะคะ คู่มือ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการต่อชุดกรวยนะคะ ต่อไปเราจะมาต่ออุปกรณ์ ชุดกรวยนะคะ อันนี้คือชุดกรวยเนาะ แล้วก็ใส่วาล์ว เข้าไป ดันให้แน่นนะคะ ต่อขวด ตัวนี้กรวยมี 3 ขนาดนะคะ ก็คือจะมี 27 mm ตัวนี้เป็น 21 mm แล้วก็ 24 นะคะ มี 3 ขนาด เลือกขนาดที่เราใช้จริงเนาะ ตัวนี้เสียบขึ้นด้านบน อุปกรณ์เสียบให้แน่นนะคะ ถือว่าไม่ยุ่งยากนะคะ ต่อง่าย แล้วก็มีกรวยให้เลือกตั้ง 3 ขนาด อันนี้ไม่ต้องไปลุ้นเลยเนาะว่าแบบเราจะใช้ ขนาดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มี 27 24 และ 21 นะคะ มี 3 ขนาดให้เลือกเนาะ พอเราต่อเสร็จเดี๋ยวเราก็เสียบ ตัวสายปั๊มเข้ากับตัวเครื่องนะคะ เดี๋ยวมาดูรีวิวตัวเครื่องกันค่ะ ให้ดู body เขานะคะ ขนาดพอดีมือเนาะ ตรงนี้จะเป็นตัวเสียบสายชาร์จนะคะ ตัวนี้มีแบตในตัว ส่วนฝั่งนี้จะเป็น ตัวท่อลมนะคะ เสียบ ถ้าเราใช้ปั๊มเดี่ยวก็คือปิดไว้ แต่ถ้าใช้ปั๊มคู่ก็คือเปิดออกมาใช้นะคะ อันดับแรกกดเปิดเครื่องปุ่มด้านบนนะคะ ตัวนี้กระตุ้น 10 ระดับ เปลี่ยนโหมดตรงนี้นะคะ มีโหมด ได้ 10 ระดับเหมือนกันนะคะ รุ่นนี้จะมีฟังก์ชันการทำงานคือกระตุ้น กับ ปั๊ม ปั๊มคือเป็นขวดนมเนาะ กระตุ้นคือจะเป็นมือ ให้ฟังเสียงเนาะ เสียงค่อนข้างเบาเลยค่ะ รุ่นนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ที่ตอนนี้กำลังมาแรงเหมือนกันเนาะ ทางเพจก็ทำรีวิวให้นะคะ เผื่อว่าลูกค้าสนใจว่ารุ่นนี้เป็นยังไงบ้าง ฟังก์ชันการทำงานยังไง การต่อกลวยทำงานได้เป็นยังไงบ้างอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ต่อมาให้ดูเนาะ ส่วนอุปกรณ์ก็ตามที่เห็นเลยนะคะ ตามรีวิวเลย ใช้งานง่ายค่ะ รุ่นนี้ ยังไงรบกวนฝากคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ถ้าถูกใจเดี๋ยวคลิปหน้ามาทำคลิปเพิ่มให้นะ อยากได้รุ่นไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามานะคะ ขอบคุณมากค่ะ